ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า วันนี้นะคะ ก็จะมาทดสอบในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นป หนึ่ง นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆก็จะต้องมาเขียนนะคะ ในสมุดไว้ก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้เลยนะคะ ข้อสอบนะคะ สำหรับวิชาการงานอาชีพนะคะ ก็มีสองตอนเหมือนกับวิชาอื่นๆนะคะ ตอนที่หนึ่งแบบเลือกตอบนะคะ ตอนที่สองให้เด็กๆเขียนตอบนะคะ อ้าว เด็กๆเขียนไว้ก่อนเลยค่ะ เตรียมความพร้อมนะคะ เขียนไว้ก่อนเลย สอบ สอบวันที่ สอบวันไหนนะคะ แล้วก็เขียนว่าทดสอบวิชาการงาน ตอนที่หนึ่ง เลือกตอบนะคะการเลือกตอบ เด็กๆต้องทำยังไงคะ อ่ะ เลือกตอบก็มีกอไก่ ขอไข่ คอควายนะคะ มีให้เลือกสามข้อนะคะ ให้เด็กๆเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะ จะเลือกมาสองข้อไม่ได้นะคะ ในข้อหนึ่งต้องเลือกเพียงข้อเดียว ถ้าเลือกกอไก่แล้วก็ขอไข่เลือกไม่ได้นะคะ ถ้าเลือกแล้วเห็นว่าผิดนะคะ สามารถลบให้สะอาดแล้วก็เขียนใหม่นะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อสอบนะคะ มีสองตอน ตอนที่หนึ่ง อ่ะ แล้วก็เขียนตอนที่สอง ตอนที่สองนะคะ อ่ะ เขียนไว้เลยนะคะ ตอนที่สอง เขียนชื่อของใช้ส่วนตัว และวาดรูปด้วยนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อนะคะ อ่ะ เด็กๆเขียนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แดงจะอ่านข้อสอบให้ฟังนะคะ แล้วให้เด็กๆเลือกตอบเลย อ่า ข้อสอบวิชาการงานอาชีพนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ข้อสอบมีสองตอน ตอนที่หนึ่ง แบบปรนัยหรือแบบเลือกตอบนะคะ สิบคะแนนนะคะอ่ะ ทั้งหมด ทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน ตอนที่สอง ตอนที่สองก็ สิบ คะแนนนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ใครแต่งกายไม่ถูกต้อง ใครแต่งกายไม่ถูกต้อง กอไก่ นิดสวมแขนที่คอเสื้อ ขอไข่ โต้งสอดขาเข้าทางขอบกางเกง คอควาย เก่งสวมถุงเท้าก่อนสวมรองเท้า ข้อไหนถูกเขียนได้เลยนะคะ เขียนเฉพาะกหัวข้อนะคะ เฉพาะกอไก่ ขอไข่ คอควายนะคะ ข้อที่สอง เมื่อแต่งกายเสร็จควรทำอย่างไร เมื่อแต่งกายเสร็จควรทำอย่างไร กอไก่ ตรวจดูความเรียบร้อย ขอไข่ ออกจากบ้านทันที คอควาย นั่งเล่นกับเพื่อน ข้อที่สาม ใครแต่งกายไปตลาดได้เหมาะสมที่สุด ใครแต่งกายไปตลาดได้เหมาะสมที่สุด กอไก่ เด่นใส่ชุดนอน ขอไข่ นกใส่เสื้อกล้ามกับกระโปรงสั้น คอควาย แป้งใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น ข้อที่สี่ ใครรักษาความสะอาดของเสื้อผ้า ใครรักษาความสะอาดของเสื้อผ้า กอไก่ แก้วเช็ดปากกับเสื้อ ขอไข่ มุก เช็ดเก้าอี้ก่อนนั่ง คอควาย โต้งวิ่งเล่นบริเวณที่มีน้ำขัง ข้อที่ห้าค่ะ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วเราควรจัดเก็บอย่างไร เสื้อผ้าที่ใส่แล้วเราควรจัดเก็บอย่างไร กอไก่ นำไปพับเก็บในตู้เสื้อผ้า ขอไข่ นำไปใส่ตะกร้า คอควาย นำไปแขวนในตู้ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อใดเป็นของใช้ส่วนตัว ข้อใดเป็นของใช้ส่วนตัว กอไก่ ตู้เก็บรองเท้า ขอไข่ คอมพิวเตอร์ คอควาย แปรงสีฟัน ข้อที่เจ็ด ข้อใดไม่ใช่ของใช้ที่ใช้สำหรับนอน ข้อใดไม่ใช้ไม่ใช่ของใช้ที่ใช้สำหรับนอน กอไก่ ฟูก ขอไข่ เตียง คอควาย ผ้าเช็ดตัว ข้อที่แปดค่ะ ข้อใดจัดเก็บหนังสือเรียนเหมาะสม ข้อใดจัดเก็บหนังสือเรียนเหมาะสม กอไก่ จัดหนังสือใส่กระเป๋าตามตารางเรียน ขอไข่ จัดเรียงหนังสือไว้บนที่นอน คอควาย จัดหนังสือใส่ในแฟ้ม ข้อที่เก้าค่ะ การจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบจะเกิดผลอย่างไร การจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบจะเกิดผลอย่างไร กอไก่ สิ่งของมีสีสด ขอไข่ ผู้พบเห็นจะชื่นชม คอควาย หยิบใช้ได้ง่าย หยิบใช้ได้ง่ายนะคะ อันเป็นพิมพ์ผิดนะคะ สระอีนะคะ หยิบใช้ได้ง่ายนะคะ ต่อไปข้อที่สิบค่ะ เราควรจัดเก็บชุดนักเรียนอย่างไร เราควรจัดเก็บชุดนักเรียนอย่างไร กอไก่ พาดไว้กับพนักเก้าอี้ ขอไข่ ใส่ไม้แขวน เรียงในตู้เสื้อผ้า คอควาย พับเก็บในลิ้นชักตู้ สิบข้อนะคะ ต่อไปเรามาดูตอนที่สองนะคะ ตอนที่สอง ตอนที่สอง ตอนที่สองให้นักเรียนเขียนชื่อของใช้ส่วนตัวของนักเรียน มาห้าอย่างและแล้ววาดรูปประกอบให้สวยงามนะคะถ้ามีเวลาเหลือระบายสีได้นะคะข้อที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ข้อ อ่าแม่แดงจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ของใช้ส่วนตัว อ่าเช่นเด็กๆเขียนตรงนี้ว่า แปรงสีฟัน แปรงสีฟัน เด็กๆก็ต้องวาดรูป แปรงสีฟันนะคะ วาดรูปให้สวยงามนะคะ มีเวลาเหลือก็ระบายสีนะคะ ห้าข้อนะคะ อ่าสำหรับวิชาการงานนะคะ ให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจวาดรูป ตั้งใจเขียนนะคะ ทำออกมาให้สวยงามจะได้คะแนนเยอะๆนะคะ อ่ะแม่แดงขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีนะคะ อ่ะสำหรับวิชาการงานก็แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ